เสร็จแล้วครับขนมไข่ปลาสูตรของครอบครัวเชฟนะครับ วันนี้เราก็ ทำเสร็จแล้วก็มาชิมกันเลยใช่ไหมลูกโอเค นี่ น้ำตาลครับ หอมไหมลูก ว้าวครับถ้าเป็นมะพร้าว น้ำหอมนะครับเป็นมะพร้าวอ่อนด้วยเนี่ยเราขูดมาอย่างชิ้นแบบพอคำน่าทานมากๆด้วยนะครับเลย เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ เนื้อตาลเนี่ยสามารถซื้อได้ในตลาดวันนี้นะครับเชฟจะใช้เป็นเนื้อตาลแท้เลยนะครับเราจะให้ ผ่านน้ำแบบนี้ก่อนเพื่อที่จะให้ความเปรี้ยวหมดไปนะครับ ก็เปิดน้ำก๊อกได้เลยครับแล้วก็ เอาช้อนนะครับมาคนๆแบบนี้ไว้ แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางนะผ้าขาวบางอย่างดีนะครับเพื่อที่จะให้ น้ำเนี่ยห้อยลงแบบนี้น้ำจะหยดลงมาแบบนี้นะครับบางคนก็เอาไปแขวนก็ได้นะครับอันนี้เชฟจะ พยายามให้ตัวน้ำนี่ออกมาให้หมดให้เหลือแต่เนื้อแท้ๆเลยให้เหลือแต่เนื้อของตาลนะครับ นี่เสร็จแล้วเชฟได้มาแล้วนะครับ ได้เนื้อตาลพร้อมเอาไปทำขนมแล้วเตรียมเลยครับแป้งข้าวเหนียวตามสูตรเลยนะครับแป้งข้าวเหนียว210กรัมแป้งข้าวเจ้า50กรัมนะครับแล้วก็เนื้อตาล150กรัมพร้อมกับมะพร้าวที่ขูดนะครับ300กรัมใช้เป็นมะพร้าวอ่อนน้ำหอม เราจะเอามา นึ่งนะครับในน้ำเดือด 5-10 นาทีนะครับสำหรับมะพร้าวอ่อนนะครับเพื่อที่จะให้ขนมเรานะครับไม่บูดนะครับกินได้ทั้งวันเลย นึ่งให้สุกนะครับก็ง่ายๆเลยครับเสร็จแล้ว ยกขึ้นมาครับแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยให้มีรสชาติเค็มนิดๆให้ทั่วนะครับแล้วก็ คลุกนะครับให้เกลือของเรานะครับ กระจายทั่วๆมะพร้าว ทำไม่ยากนะครับตอนนี้หอมมากหอมมะพร้าวมากเป็นมะพร้าวน้ำหอมแท้เลยครับ เพื่อความอร่อยของขนมเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาผสมแป้งกันใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปเลยครับ แป้งข้าวเหนียว เดี๋ยวเราก็จะเอาแป้งข้าวเจ้าที่เราตวงเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไป อันนี้เราจะร่อนแป้งก่อนเพื่อให้ขนมเราเนียนนะครับเราจะร่อนแป้งก่อนที่จะนำมาผสมคนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องค่อยๆทำนะครับอย่ารีบ ค่อยๆคนไป โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็เตรียมเนื้อตาลลงไป เราจะเอาเนื้อตาลกับแป้ง ผสมให้เข้ากันโดยใช้มือนะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับใช้มือนะครับขยำขยำให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใส่น้ำเพราะว่าใน เนื้อตาลจะมีส่วนผสมของน้ำอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆขยำไปเรื่อยๆขยำไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ แป้งกับ ลูกตาลนะครับเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง ค่อยๆทำไปนะครับ ขยำไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลานานที่สุดนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ 20-30 นาที ดูที่ความขยันของเราด้วยนะครับ จะเห็นว่าเริ่มได้แล้ว เริ่มปั้นได้แล้ว นี่นะครับ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกัน สีจะออกมาเป็นสีตาลแล้วนะครับ เกือบใช้ได้แล้ว นี้เราจะใช้มือนะครับ ใช้มือขยำไป เสร็จแล้วพอเราขยำจนได้ที่ คุณผู้ชมก็จะมาปั้นตัวขนมกันนะครับ โอเค เราจะหยิบขึ้นมานะครับ หยิบขึ้นมาเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะให้ขนมเราชิ้นแบบตะมุตะมิ คือน่ารักน่ารักเหมือนไข่ปลานะครับ นี่เราก็ทำให้เป็นรีๆแบบนี้ก่อน แล้วก็มาม้วน เอาหางมาบรรจบกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เรียงไว้ในจานเลยครับ นี่ปั้นไม่ยากนะครับ เป็นขนมที่ทำไม่ยากเลยสำหรับขนมไทยโบราณ ขนมไข่ปลานะครับ แล้วนี่ครับเรามาคลึงก่อน คลึงให้เป็นรีๆแบบนี้นะครับ เป็นท่อนยาวๆแบบนี้แล้วเราก็เอาหางมาประจบกัน บรรจบแบบนี้นะครับ ให้เด็กๆช่วยก็ได้นะครับ ช่วงปิดเทอมนี้ก็คือแบบให้หนูๆมาช่วยพ่อแม่ทำขนมไทย เราจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ หรือใครจะเอาสูตรนี้ไปทำขายก็ได้นะครับ เพราะว่าขนมไข่ปลาเนี่ยขายที่ไหนก็ขายดีนะครับ ไม่ค่อยมีใครเขาทำขายกันเท่าไหร่ แต่ว่าต้นทุนจะไม่สูงมาก นี่ ตอนนี้ใส่ถาดไว้ เราพร้อมแล้วนะครับ ปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต้มตัวแป้งนี้นะครับ ให้เป็นไข่ปลาขึ้นมา ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำลงไปเลยนะครับ ใช้น้ำเดือด เราจะใช้น้ำในอัตราส่วน 250 ml พร้อมกับ ขอไปครับ เราจะใช้น้ำเปล่า 500 กรัมนะครับ แล้วก็ใช้น้ำตาลทราย 500 กรัม คนให้น้ำตาลนะครับละลายก่อน แล้วก็เตรียมใบเตย ใบเตยก็มัดแบบนี้นะครับ ผูกแบบนี้ แล้วก็เอาไปใส่ในน้ำที่กำลังเดือดอยู่ เราจะได้กลิ่นหอมนะครับ ของใบเตยแทรกเข้าไปในขนมนะครับ นี่ โอเค เราก็จะเอาหย่อนตัวแป้งไข่ปลานะครับ ทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้นนะครับ ค่อยๆใส่ลงไป อย่าให้เขาติดกัน นี่ สังเกตว่าเวลาเราต้มนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ตัวแป้ง ตัวไข่ปลาจะลอยขึ้นมา ก็แสดงว่าสุกแล้ว อันนี้เราใช้ทัพพีนะครับ คนนิดนึงอย่าให้ขนมติดกัน ความหอมของน้ำใบเตยก็จะแทรกเข้าไปตัวขนมของเราด้วย นี่เป็นสูตรโบราณเลยนะครับ นี่พักขึ้นมาเลยครับ พอสุกใส่ตะแกรงไว้หอมมาก ขนมหอมมากเลย พักในตะแกรงแบบนี้นะครับ สีสันน่าทานมาก แล้วเราก็จะเอามะพร้าวที่เราเตรียมไว้ เอามาใส่ในถาดนะ เกลี่ยมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ให้ทั่วๆถาด นี่มะพร้าวของเราก็อย่างดีเลยครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมแท้ ซึ่งถ้าใช้เป็นไม่ใช่มะพร้าวอ่อนก็จะไม่อร่อย ก็จะกระด้างเวลาทาน ต้องใช้มะพร้าวอ่อนและต้องเป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วยครับ หรือถ้าใครไม่มีก็เอาเป็นมะพร้าวทั่วไปก็ได้ แล้วแต่นะครับว่าวัตถุดิบหายากหาง่ายแค่ไหน เราเอาขนมตัวแป้งไข่ปลานะครับลงมา แล้วเราก็จะคลุกเคล้า ค่อยๆนะครับ ค่อยๆคลุกเคล้าให้ตัวของมะพร้าวนะครับ กับขนมเนี่ยเคล้ากันแบบนี้นะครับ เคล้ากันเบาๆ เคล้ากันแบบนี้นะครับ นี่ ชิ้นน่าทานมาก ทำง่ายนะครับ ไม่ยากสำหรับขนมไข่ปลา แล้วก็มาใส่จานไว้เตรียมรับประทานนะครับ นี่ เตรียมเสิร์ฟได้เลย ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าใกล้เสร็จแล้วล่ะ เราก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันนะครับ เอามาเรียงใส่จานไว้ เดี๋ยวเราก็จะไปชิมพร้อมๆกัน นี่ ตัวสีสันนี่คือมาจากธรรมชาติ 100% เลยครับ มาจากเนื้อตาล ไม่ได้ผสมสีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราจะคลุกเคล้าแบบนี้ ขนมนี้จะกินได้ทั้งวันนะครับ เพราะว่ามะพร้าวเราเนี่ยไปนึ่งให้สุกแล้วนะครับ จะไม่บูด นี่ครับ น่ากินมาก โอเค ขนมของเรานะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าน่าทานมาก แล้วก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยครับ เสร็จแล้วครับ ขนมไข่ปลาสูตรของครอบครัวเชฟนะครับ วันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วก็มาชิมกันเลย ใช่ไหมลูก โอเค นี่น้ำตาลครับ หอมไหมลูก ว้าวครับ เพราะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เป็นมะพร้าวอ่อนด้วยเนี่ย เราขูดมาอย่างชิ้นแบบพอคำน่าทานมากๆด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราพ่อลูกก็จะมาชิมกันเลย โรยน้ำตาลเลยนะ โรยน้ำตาลเลย น่าทานมากๆเลยครับ โอเค โอ้ย พ่อขอให้คุณลูกชิมเลยนะครับ ชิม คำใหญ่ไปเหรอลูก โอเค งั้นพ่อให้เหลือแค่ตัวเดียวนะจ๊ะ นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มะพร้าว เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม รสชาติเป็นไงบ้างลูก
หวานหวานเค็มๆ แล้วก็กรุบ
หวานหวานนะครับ เค็มๆ กรุบๆ นะครับ แสดงว่าคือตัวของเนื้อนะครับ ตาลนะครับ จะมีความหอมนะครับ จะมีความหอมแล้วก็มีความหวานของมะพร้าวพร้อมกับน้ำตาลที่เราโรยมานะครับ แล้วก็เราจะโรยเกลือนิดๆ นะครับ บนมะพร้าวตอนที่เราไปนึ่งนะคุณผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวเชฟชิมเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆ เลย ทำเองเลย นุ่มๆ หนึบๆ ได้ความเป็นตาลนะครับ เพราะว่าเราใช้ตาลแท้นะครับ ตาลแท้คือมายีแล้วก็ทำตามสูตรโบราณเป๊ะเลย คืออร่อยมากๆ โรยน้ำตาลหน่อย
จิ้มก็ได้
จะวนทำไมเนี่ย
วนตามพ่อ งงไหม
อันนี้นะครับ อยู่ในช่วงที่กำลังปิดเทอมใช่ไหมครับ คุณผู้ชมก็ชวนลูกๆ นะครับ มาทำขนมอร่อยๆ ทานกัน โดยเฉพาะขนมไทยนะครับ ซึ่งเป็นขนมที่ทำไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ดูตามสูตรของเอาใจใส่จานที่เชฟเอามาฝากวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปสมัครสมาชิกกันนะครับ ตอนนี้ช่องเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องของเชฟด้วยครับ แล้วก็ถ้าใครอยากทานผัดไทยอร่อยๆ ก็สั่งซอสผัดไทยพร้อมกับน้ำจิ้มหอยทอดสูตรเด็ดอย่างนี้เลยของเชฟนะครับ พร้อมที่จะส่งไปทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามารับชมเอาใจใส่จานนะครับ เราพ่อลูกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ